โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 14 นะครับ ตัวข้อ 14 นี้นะครับ ถาม ว่าจากข้อมูลข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะ ธาตุ C มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่ 3 ธาตุ A มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 1 เท่ากับ 8 โอเค ส่วนมากจะถามเกี่ยวกับประมาณ อิเล็กตรอนแล้วก็เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับ แสดงว่าข้อนี้เราต้องมาทำการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ทีนี้มาดูว่าเราจะสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนของข้อนี้ได้ยังไง เพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูลที่จะมาตอบใน ข้อนี้นะครับ ทีนี้มาดู ธาตุ A B C และ D มีสมบัติดังนี้นะครับธาตุ A นะครับมีความเสถียร ไม่สร้างพันธะเคมีกับธาตุใด อันเนี้ยข้อมูลเนี้ย เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะทำให้เราทราบแล้วนะว่าตรงเนี้ยเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 8 นะครับคือเป็นพวกที่เป็นแก๊สเฉื่อยนะครับที่มันมีความเสถียรจะไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นนั่นเอง และมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่3นะครับ ก็คือ N เนี่ยเท่ากับ 3 ถูกต้องไหม เวลา ที่เป็นแบบจำลองอะตอมเนาะที่ มีด้านในเนี่ยก็จะเป็นโปรตอนบวกกับนิวตรอนใช่ไหมเสร็จปุ๊บอิเล็กตรอนเนี่ยก็ถูกจัดเรียงนะครับโดยที่วงแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าระดับพลังงานที่ 1 ใช่ไหมวงที่ 2 ตรงเนี้ยก็เป็นระดับพลังงานที่ 2 แล้วก็วงที่ 3ปุ๊บไล่ไปก็เป็นระดับพลังงานที่ 3 ไปคำว่าระดับพลังงานที่ 3 ก็คือหมายถึงว่ามันอยู่ในระดับที่ 3 เลยนะครับ เราก็จะได้ A นะครับ ทีนี้การจัดเรียงของมันเนี่ยจะมีหลักกว่าถ้าเกิดว่า มีอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่ 3 ก็หมายความว่ามันจะจัดเรียงโดยที่เริ่มจากพลังงานที่ 1 คือมันจะเต็ม 2 ใช่ไหม ระดับพลังงานที่ 2 คือเต็ม 8 ใช่ไหมครับระดับพลังงานที่ 3 ก็คือ 8 ดังนั้นเราจะได้ว่า IA เนี่ยนะครับจากข้อมูลที่เขาให้มาว่ามันมีความเสถียรไม่สร้างพันธะมีอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่ 3 เนี่ยก็หมายความว่า A เนี่ยเป็นแบบ จัดเรียงแบบ 2 8 8 นะครับทีนี้การจัดเรียงเนี่ยพอเราจัดเรียงเสร็จแล้วทำให้เราทราบอะไรบ้างไอ ตัวเลขสุดท้ายเนี่ย นะครับก็คือจะบอกหมู่ นะครับส่วนระดับพลังงาน n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 เนี่ยคือมันจะบอกคาบ ในตารางธาตุนั่นเอง ดังนั้นเราบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยอยู่ในหมู่ 8 เห็นไหมคาบ สิ่งต่อมาที่มันจะบอกคือจำนวนโปรตอน นะครับ เพราะว่าตัวการจัดเรียงตัวเนี้ยนะครับ จะบอกถึงจำนวนโปรตอนหรือจำนวนอิเล็กตรอนที่มันมีค่าเท่ากัน ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวอิเล็กตรอนที่จัดเรียงด้านนอกเนี่ยจะมีค่าเท่ากับโปรตอนที่อยู่ด้านใน นะครับ ดังนั้นจะทำให้เราทราบว่าโปรตอนตรงเนี้ยจะเป็น2บวก8เป็น10บวกอีก8เป็น18ใช่ไหมครับ และอิเล็กตรอนนะครับที่เราจะทราบก็คือเป็น18ตัวเหมือนกัน นะครับนี่คือข้อมูลที่เราจะได้จาก ตรงเนี้ยที่เขาให้มาที่เราควรจะวิเคราะห์ออกมาได้ นะครับต่อไปธาตุ B ผู้เปลี่ยนสีนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ ธาตุ B ทีนี้ มีจำนวนโปรตอนน้อยกว่า A อยู่ 5 อนุภาค โปรตอนน้อยกว่า A ครับ โปรตอน A มีอยู่ 18 น้อยกว่า A ก็คือเท่าไหร่เอ่ย โปรตอน B เท่ากับ 18 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่โปรตอน B ก็คือเหลือ 13 ตัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่าโปรตอน B นี่เป็น 13 ทีนี้เราก็มาจัดเรียงตามระดับพลังงานนะครับ ก็คือจะจัดเรียงที่ 2 ใช่ไหมระดับแรกมันเต็มได้แค่ 2 8 เป็น 10 แล้วนะ2บวก8เป็น 10 ขาดอีก3ตัวใช่ไหม ก็แปลว่าตัวเวเลนซ์อิเล็กตรอนมีอยู่ 3 บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าอยู่หมู่ อะไรหมู่ 3 คาบไหน คาบไหน n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 คาบ 3 เนี่ยคือข้อมูลที่เราต้องมี โปรตอนเป็นเท่าไหร่โปรตอนเป็น 13 อิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่อิเล็กตรอนเป็น 13 เนี่ยคือสิ่งที่เราควรจะวิเคราะห์ออกมาได้จากข้อมูลที่เขาให้ตรงนี้ นะครับ ตัวต่อไปธาตุ C นะครับ อยู่หมู่เดียวกับธาตุ B หมู่เดียวกันเลยนะ หมู่เดียวกันแปลว่าตอนนี้อยู่หมู่ 3 แต่มีขนาดเล็กกว่า นะครับ มีขนาดเล็กกว่านั่นหมายความว่าจากเดิมเนี่ยมันอยู่คาบ 3 ใช่ไหมไอขนาดเล็กกว่าแปลว่า มันจะต้องอยู่คาบที่อยู่ต่ำ ลงไป ใช่ไหมครับ ก็คือมันก็จะอยู่แค่n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 หรือคาบ 2 นั่นเอง นะครับ แล้วคาบ 2 นะครับ คาบ 2 อันแรกเนี่ย อิเล็กตรอนเป็น 2 อยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าอยู่หมู่เดียวกับธาตุ B เลย ถ้ามันจะอยู่หมู่เดียวกับธาตุ B ได้แปลว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนมันต้องเป็นเท่าไหร่ เวเลนซ์อิเล็กตรอนมันต้องเหมือนกัน มันต้องเป็น 3 นะครับ ดังนั้น อันเนี้ยจะหมายถึงธาตุที่อยู่ใน หมู่ 3 คาบ 2 ซึ่งจะมีขนาดเล็ก กว่า B ซึ่ง B เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า ตามสมบัติตารางธาตุที่เราเรียนกันมานะครับ ก็คือมันจะไล่ลงมายิ่งคาบ ยิ่งคาบที่ มากขึ้นนะครับตัวอะตอมก็จะยิ่งเป็นไงครับ ขนาดเล็กลงนั่นเองส่วนไอที่อยู่ด้านบนนั้นตัวอะตอมก็จะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมตรงเนี้ยเราควรจะทราบ นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วสิ่งที่เราควรจะทราบต่อมาคือจำนวนโปรตอนก็จะเป็น 5 นะครับส่วนจำนวนอิเล็กตรอนก็จะเป็น 5 ซึ่งมีค่าเท่ากัน ใช่ไหมครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปคือ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึง เปลี่ยนสี ดำก็ได้นะครับจะได้ต่างจากเพื่อนนะ ตัว D นะครับ บอกว่า D ครับมีเลขอะตอมมากกว่า B อยู่ 1 หน่วย คำว่าเลขอะตอมหมายถึงอะไร เราเรียนมาแล้วว่าเวลาเขียนสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเขียนเป็น2ตัวเนาะตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างแบบเนี้ยซึ่งตัวด้านล่างเนี่ยจะเรียกว่าเลข อะไร เลขอะตอมนะครับจะหมายถึงจำนวนของโปรตอนหรือจำนวนของอิเล็กตรอนส่วน A เนี่ยนะครับจะเป็นเลขอะไร เลขมวลนะครับซึ่งจะหมายถึง จำนวนโปรตอนบวกกับจำนวนนิวตรอนที่จะรวมกันอยู่ตรงกลางนิวเคลียส ใช่ไหมครับทีนี้ข้อนี้บอกว่า D เนี่ยมีเลขอะตอมมากกว่าD มีเลขอะตอมมากกว่า B อยู่1หน่วย ไปดู B เลขอะตอมคืออะไร นี่ไงเลขอะตอมหมายถึงโปรตอนหรืออิเล็กตรอนโปรตอนหรืออิเล็กตรอนของ B คืออะไรคือ13แปลว่าไอ้ B เป็นเท่าไหร่ เป็น14ไง ใช่ไหม แปลว่าตรงเนี้ยมันมี14นั่นหมายความว่าจำนวนอะไรครับจำนวนโปรตอนของ D ก็คือ14จำนวนอิเล็กตรอนของ D ก็คือ14ถูกไหมตามทันนะ เสร็จปุ๊บนะครับพอเรามาจัดเรียงนะครับเราก็จะได้ว่า2ใช่ไหมชั้นแรก ชั้นที่2ได้8 2บวก8เป็น10ขาดอยู่อีกกี่อันจะเป็น14ขาดอยู่อีก4ตัว ใช่ไหมครับนั่นก็หมายถึงว่าอะไร n เท่ากับ1 n เท่ากับ2 n เท่ากับ3อันเนี้ยอยู่หมู่ไหนครับ หมู่4คาบไหน คาบ3ตามตารางธาตุ เนี่ยคือข้อมูลที่เราควรจะวิเคราะห์ออกมาได้นะครับทีนี้ไปดู ช้อยข้อไหนที่ผิด C มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่3 C มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่2แต่อันนี้บอกเท่าไหร่บอก3มันเลยผิดไป โอเคไหม A มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่1เท่ากับ8 A มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่ 1 เท่ากับ 8 แค่อ่านก็ผิดแล้วนะ ระดับพลังงานที่1เนี่ยมันเต็มที่ได้เท่ากับ2นะครับ เท่ากับ2เท่านั้น นะครับ ดังนั้นอันนี้ผิดเลย นะครับ แทบไม่ต้องมาวิเคราะห์โจทย์เลย นะครับ ต่อไป B มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่2เท่ากับ3 B มี จำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่2ระดับที่1ลำดับที่2เท่ากับ3ไหมครับ ไม่ใช่ มันเท่ากับ8นะครับ ทั้งข้อนี้เลยผิด นะ ต่อไป D มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่3เท่ากับ4 D มีระดับพลังงานในระดับที่3เนี่ยเห็นไหมลำดับที่3 n เท่ากับ3มีอิเล็กตรอนเท่ากับ4ถูกไหมถูกนะครับข้อ4ถูกนะครับ ลองไปเช็คช้อยอีกข้อ5บอกว่า C มีจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนมากกว่า D 1 อนุภาค C มีอยู่ 3 D มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 4 ผิดนะครับ ต้องบอกว่าถ้าจะให้ถูกคือ C เนี่ยต้องเป็นไง น้อยกว่า D อยู่ 1 อนุภาค นะครับ นั่นข้อนี้เลยตอบข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ อย่างที่ครูบอกนะครับ ความรู้ที่มันสำคัญคือความเข้าใจในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนสำคัญมาก การจำธาตุในตารางธาตุและสมบัติของตารางธาตุเนี่ยสำคัญมากที่จะเป็นความรู้ที่จะนักเรียนจะต้องมาใช้ทำโอเน็ตตรงนี้ เห็นไหมผ่านมา2ข้อเนี่ยได้ใช้ทั้ง2ข้อเลยนะครับ ดังนั้นพยายามทำความเข้าใจให้ได้นะครับ ในเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้วก็คุณสมบัติของตารางธาตุ และถ้าเป็นไปได้ควรจะ จำนะครับชื่อธาตุในตารางธาตุให้ได้อย่างน้อย 20 ธาตุเป็นเบื้องต้น นะครับ จะช่วยให้การทำข้อสอบโอเน็ตของนักเรียนง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลย นะครับครูรับประกันว่าออกทุกปีนะครับ ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนี้นะครับ เห็นกันทุกปี โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกัน